สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่องข่าวไทบ้านนะครับทางช่อง YouTube ข่าวไทบ้านนะครับ วันนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผมมาตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์ปริศนานะครับ ซึ่งพระอาจารย์ปริศนาเนี่ยเพิ่นก็ให้แนวทางไว้นะครับมื้อนี้มื้อสุดท้ายพระอาจารย์เพิ่นได้เพิ่ม ตัวเลขเข้ามาอีก นะครับ คู่สองคู่นะครับเพิ่นว่าเป็นตัวกัน นะครับเพิ่นว่ามันเป็นตัวอ่อนกว่าหมู่ แต่เพิ่นก็อยากเว้าสู่ฟัง อยากให้พี่น้องท่านผู้ชม FC ทุกท่านนี่ได้ยินได้ฟังนำว่าตัวใดมันอ่อนกว่าหมู่แต่ว่าเพิ่นก็คิดเสียดายอยู่คันตัดออกตัวใดมัน ตัดคู่ใดออกมันออกคู่นั่นนะครับ ตัดคู่ใดออกก็ถูกคู่นั่นโลดเพิ่นก็เลยอยากเว้าสู่ฟังให้พี่น้องชื่นชอบจังใดก็จังค่อยลงทุนเอาเพิ่นว่า เดี๋ยวพอเฮงสิพาไปฟังเบิ่งนะครับว่าอาจารย์เพิ่นเพิ่มเข้ามาคู่ใดครับ
ว่าไหนเอาวะ
โอ้ยสุดยอดเลยท่านได้ไปจังใดมื้อวานบ่อาบฮอดน้ำ
โอ้ย ไก่ย่างไก่เพิ่นได้บ่น้อเนาะน้ำก็อาบ
กลับมาค่ำๆหนาวเข้าหนาวก็เอ้ยนอนดีกว่านอนเลยเหรอครับ
หนาวอยู่ก็เย็น3มื้อนะ
เย็นครับ
เย็น ยามมื้อเช้าเย็นแฮง ยามมื้อคืนพออยู่ยามมื้อเช้าที่มันเย็นแฮง
ครับ มันมาเย็นช่วงดึกนี่แหม เย็นช่วงดึกมาหาแจ้งโอ้ยคักเลย
แม่นอยู่
นี่มันเลยอาบยากอาบน้ำยาก
ไปเอาเต็มสูตรมัน1 3 4หลักสิบมัน
ครับ
มันก็สิเป็น11 33 31 16 14อันเอาเบิดกูโตเด้
คันเอาเบิดกูโตบ่ครับ
ผม14 16
มี14
33
อ๋อมันต้องใส่14นำครับ เพราะว่ามันเป็นเบิ้ลอยู่นี่สองคู่ มันเบิ้ล33กับ11นี่
ตัว4น่ะตัว4น่ะคันผู้ใดมักกลับกลับได้ตัว41เพราะเขาเจ้ากลับอยู่แล้วล่ะคันลงไป
4114เขาเจ้าก็สิบ่กลับอยู่บ่ครับถ้าเก่าเขาเจ้าเคยกันอยู่ไหมครับ
เพราะว่า4น่ะมันอยู่ในจำนวนหลักสิบคือกัน อยู่ในจำนวนหลักสิบคือกันแต่ว่าคัดออกมาแล้ว ทั้งหมดนี่มันสิเต็งหนึ่งหมด ถัดออกมาตัวนี้มันสิเต็งหนึ่งคันผู้ใดซื้อว่ามีหนึ่งเหลียวเบิ่งฟ้าโลด
อืม
ซื้อว่ามีหนึ่งเหลียวเบิ่งฟ้าโลด
อยู่ไกลส่ำใดติ
อันตัว แม่น ตัวรองมันสิเป็นสาม
ตัวรองจะเป็น3 1กับ3
ตัว33นี่ที่แรกว่าเน้นสามเลย ว่าเน้นทันมาเบิ่งเน้น33ปานนี้ไล่ไปไล่มาว่าหนึ่งนี่แห้งก็สาม
อืม
หนึ่งแห้งก็สามคันมันเบิ่งตัวเน้นก็คือ11คันมันเบิ่ง คันมันบ่เบิ่งเอาหนึ่งไปใส่หยังล่ะเอาไป คันผู้ใดมักคันบ่มักตัวอันที่จับคู่ให้ เอาไปใส่ตัวใดก็ได้เอาไปใส่ แล้วแต่สิมักเอาไปหอดเก่าพุ่นก็ได้ แต่ว่า ขอสำคัญว่า อยู่ในจำนวนนี้ มันเด่นทั้งสิบทั้งหน่วย11 33 44นี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง134นี่มันเด่นทั้งสิบทั้งหน่วย แต่ว่าเลขเขากันเด่นแต่หลักหน่วย
ครับ
เด่นแต่หลักหน่วย 31 14 16ก็สักตัว
ครับซีนี่อ่อนกว่าหมู่แม่นบ่ครับตัวที่เพิ่มมาเนี่ย
สี่นี่อ่อน ถ้าพูดสิมัก15ไปก็แล้วแต่ละ
แต่ว่าให้มีหนึ่งเนาะครับ
แม่น เพราะว่าให้มีหนึ่ง ว่ามันแต่ก่อนน่ะแต่เก่าเข้าเต็งตัวใดมันไปออกตัวรองเนี่ย
ครับคันเฮาเต็งมันสิไปออกตัวรองกับตัวเพิ่มมาใหม่นี่แหละกับตัวเพิ่มมาใหม่กับตัวตัดออกจังซี่ไหมครับ
แม่น
คันว่ามันอ่อนก็ตัดออกก็ออกซ้ำจังซี่นะ
ออกซ้ำ
ครับมักเปลี่ยนเด้หลายงวดแล้ว
หลายหลายงวดมันชอบออกแล้วตัวรอง
ปฏิตะลอยมาออก14ซะล่ะ
อย่าจะว่าออก14เด้อ
<laughs>
โอ้ยก็ออก14ก็จุกตัวแล้วเว้ย แต่ว่างามอยู่นี่สี่
ครับ
มันเคยมาไก่ปีใหม่แล้วมันว่า ไก่ปีใหม่เราเคยออก สี่ เราก็ออกดูอยู่14ก็ได้14 15 16ปฏิว่าขาม15ไปขาม15ไป บ่ เลยไปใส่16ปฏิออก15อีกอะพอโลกมาอีกอะขี้ เลขมันสูง มันสูงฮอดแค่หกเท่านั้น มันสูงสุดแล้ว สูงฮอดหก
หลักหน่วยนี่สูงที่สุดคือหก
แม่น
คันรูด
สูงสุดแล้ว
คันรูดไปก็บ่เกินหกนี่ก็มีสิทธิ์แม่นบ่ครับ รูดหนึ่งใส่เลยเนี่ย
แม่น ไปฮอดหกเทียน ฮอดหกเทียนนั่นล่ะ เพราะว่าอัน ตกเจ็ด ตกแปด ตกเก้าไปหั่น เลขติด มันสิไปคู่หลักจังซี่ ไปคู่หลักกะเอามาเทียบใส่หมู่แล้วกะหลุดเบิด
ครับ
มันบ่คืออยู่ตั้งแต่หกลงมา แล้วหกลงมา อันเอามาเทียบใส่ตัวหลักหน่วยนี่มันก็สิเป็น อันเป็นเลขคู่มันก็มีหนึ่ง มีสี่ มีหนึ่ง มีสี่ มันมีแค่นั้น มีแค่นั้น มีแค่นั้น
หมายความว่าคันสิรูดก็เริ่มจาก 11 12 13 14 15 16 แล้วก็
เบิด
เบิดแค่นั้น คันจะกลับก็กลับตัวชุดนี้ไว้เลยก็แม่นถูกแม่นบ่ครับ
แม่น บ่หนีจากนี้ คันมาหนึ่งจั่งใดก็ถืก
ครับ
อันหนึ่งขึ้นต้นก่อนหมู่ละแม่นโลด
คันถ้าเทียมมันมาสามนี่มันสิเป็น 36 34 จังซี่ได้บ่ครับ เป็นได้บ่
ได้ ได้ 34 ก็ได้ 34 35 31 อยู่นี่ล่ะ บ่เกินนี้
แต่ว่าบ่เกินหกแม่นบ่ครับ
แม่น บ่เกินหก คันมาสามมีเท่านั้น
คันมาสามก็สิอยู่ประมาณนี้
แล้วก็ผู้สิมัก แต่ว่าเลขบ่หนีจากนี้ เลขบ่หนีจากหมู่นี้ คันหนีออกจากหนึ่งกับสามไปแล้ว บ่ถืก
คันหลักสิบ
คิดว่า
หลักสิบต้องให้ติดหนึ่ง
แม่น
คันยังอันนั้นก็ติดสามไว้
หนึ่งกับสาม
มันก็สิง่ายนะบัดทีนี้ แต่ว่าคันผู้ใดบ่เบิ่งคลิปนี้ คันออก 14 มานี่โวยวายเด้เนี่ย <laughs> กับมองแล้วคือบ่เห็นอีกเด้ พ่อใหญ่เฮงเจ้าตั๋วข้อยอีกบ่ สิว่าเด้บัดทีนี้
มื้อสุดท้ายเขาเจ้าสิเบิ่งอยู่ติ
ก็ยังว่ามื้อสุดท้าย ยังว่าผมถ่ามื้อสุดท้ายอย่างเดียว ผมว่ามื้อสุดท้ายนี่คือเอาเข้มๆ เค็งๆ โลด ผมว่า
เออ
ตัวเน้นก็ให้เน้น 31 คือเก่า แต่ว่าซุมอื่นก็กันไว้อะนะ ตัวกันนะ
เออ
ขออย่างเดียวให้ถูก คันบ่ถูกมันหน้าแฮง
หนึ่งจังได๋ก็ถืก
ครับ
กับ6เอาไปเป็นคู่ไว้หันอันนี้มันก็เลยยังครบอยู่คือเก่าล่ะ ครบ14 16คือเก่า มันก็อยู่ในจำนวนนั้นคือเก่า มันก็มา14 16 1 13นี่ อะไรต้องสิเอาเด้อ13 อาศัยเขา
อ๋อสายเขาครับผมครับผมกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
เอาเมื่อนี้ก็สรุปกันซ้ำนี่นะครับ พระอาจารย์ปริศนาเพิ่นสรุปให้ก็สิมี ที่เขามาเพิ่มใหม่นะครับสิเขามาเพิ่มใหม่ก็สิมี14กับ34นะครับเด้อ เพิ่นว่ามาเพิ่มใหม่คือ14กับ34เอาให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้พี่น้องท่านผู้ชมโซกๆกันหมานล่ำๆรวยๆนำกันทุกท่านทุกคนนะครับอาจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ